สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง Up to Us นะครับก็มุมนี้มุมเดิมเนาะครั้งนี้นะครับเป็นการทำคลิปตัดผมครั้งที่สองนะครับก็ครั้งแรกทำไปเมื่อตอนที่โควิดรอบแรกแล้วก็ตอนนี้นะครับก็เป็นการระบาดของโควิดรอบที่สามนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการที่แบบร้านตัดผมมันได้เปิดบ้างปิดบ้างเปิดบ้างปิดบ้างนะครับมันเหมือนเป็นช่วงที่มันระบาดพอดีอีกรอบหนึ่งรอบล่าสุดนะครับก็เลยทำให้ร้านตัดผมต้องปิดไปและให้รู้ว่าผมมันค่อนข้างที่จะยาวนะครับแล้วก็เลยคิดว่ารอบนี้ก็เลยจะมาตัดให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับแต่ตัวผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ามันจะสามารถตัดได้อีกหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่ได้ตัดนานไงและการตัดผมเองเข้าใจใช่ไหมมันตัดยากก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจากทรงนี้นะครับจากทรงนี้จะออกมาเป็นทรงไหนนะครับมาลุ้นกัน โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเหมือนเดิมนะครับดูตามแนวผมของเราก่อนผมผมก็จะประมาณช่วงนี้นะให้สองข้างมันเท่ากันก่อนมัดขึ้นไปก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยเอาเอากิ๊บเก็บอีกทีหนึ่ง นี่วิธีการแบ่งผมเห็นไหมไม่เห็นแล้วก็ใช้หวีแบบนี้นะครับ เก็บขึ้นให้มันเป็นแนวประมาณนี้ใช้กิ๊บติดไว้ก่อนนะครับตัว ตัดอย่างนี้นะครับมันจะได้เส้นแนวนี้ส่วนด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับการตัดผมเองเนี่ยต้องใช้ความใจเย็นนะครับค่อยๆนะครับแล้วก็เทคนิคอีกอย่างนึงก็คือใครที่แบบว่ากลัวว่ามันจะแหว่งหรือมันจะสั้นเกินไปนะครับก็ให้แนะนำว่าให้เริ่มจากเบอร์ที่มันยาวที่สุดก่อนค่อยๆใจเย็นๆมือเบาๆนะครับโอเคพอได้ด้านข้างอย่างนี้ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับทำให้มันเป็นตัว U ด้านข้างสองข้างเป็นอย่างนี้นะครับและด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ตัว U เป็นตัวโค้งแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มตัดผมด้านข้างกันก่อนนะครับโดยที่เราจะใช้เป็นตัวที่เบอร์ยาวที่สุดนะครับก็คือเบอร์สิบสองด้านข้างนะครับวิธีการตัดก็คือตัดลากขึ้นไปนะครับฟึบแล้วตวัดออกตวัดออกอย่างนี้นะครับจับมือยังไงอย่างนี้ ฟึบออกนะครับอย่ากดลงไปตามแนวหัวนะเพราะว่าเราต้องการให้ทรงผมมันเป็นแบบลักษณะแบบอย่างนี้อย่างนี้เข้าใจใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมตัดให้ดูกัน ตื่นเต้นไม่ได้ตัดนานมาก ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับใจเย็นๆค่อยๆตวัดไปก็ได้ทีละนิด ถ้าตรงช่วงนี้คือเราเราแนบไปกับผมแล้วตวัดขึ้นใช่ไหมครับแต่พอช่วงข้างบนเราใช้วิธีการแบบ อย่างเงี้ย สะกิดเอา ค่อยๆเล็มให้มันออกไปทีละนิดทีนิดให้มันได้รูปทรงตามที่เราต้องการนะครับ ใช้หวีช่วยก็ได้เพื่อให้มันเห็นลายลายผมที่ชัดขึ้นนะครับ ค่อยๆ อย่างที่บอกไม่ต้องรีบนะครับ โอเค ด้านนี้น่าจะพอได้ละ โอเค ด้านข้างก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บด้านหลังก่อน แล้วค่อยมาเก็บดูอีกทีนึงนะครับ เก็บรายละเอียดอีกทีนึง ด้านหลังนะครับ เราก็เอานิ้วนะครับ วางเป็นแนวไว้แบบนี้ นะครับ วิธีการตัดก็คือตัดอย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับ ให้มันชนนิ้วมือเราแล้วเราก็ตวัดออก เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ พอตัดเสร็จเราก็ดูนะครับว่าได้ตามที่เราพอใจหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่พอใจหรือยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะโอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือค่อยๆและใจเย็นๆ ก็เริ่มจากตรงช่วงให้มันเป็นแนวตรงก่อนก็ได้ข้างหลัง แล้วค่อยมาเก็บความโค้งด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ช่วงด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนิดหน่อยประมาณนี้ แต่ยังจะมีอยู่ตรงช่วงนี้ที่เราต้องต้องไล่เก็บก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะค่อนข้างยากนิดนึง แต่ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ โอเค ข้างหลังของผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีแหว่งบ้างแหละ เพราะว่าตัดเองไง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บผมด้านบนกันนะครับ ด้านบนก็กะว่าจะเล็มออกนิดเดียวพอ เราก็ดูก่อนว่าปกติแล้วเราเซ็ตผมแบบไหนนะครับ ของผมก็จะเป็นทรงประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดผมตรงช่วงด้านหลังก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จะเก็บผมตรงช่วงนี้มาไว้ข้างหน้าก่อน ก็คือผมจะจับอย่างนี้นะครับ หวีลงไป แล้วก็ใช้กรรไกรนะครับ แล้วก็หาจุดที่เราจะตัดนะครับ มันก็จะได้ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็แบ่งผมครึ่งหนึ่งนะครับของด้านหลังนะ หวีมาทางที่เราจะตัดก่อน แล้วก็ใช้มือหนีบไว้แบบนี้ มันก็จะเห็นผมประมาณนี้ เราจะตัดตัดตรงช่วงนี้ออก วิธีการตัดก็คือเมื่อกี้เราตัดแล้วใช่ไหม แล้วเวลาเราหวีมา มันจะมีรอยตัดอันเก่าอยู่เห็นไหม เราก็แค่ตัดส่วนเกินออก ข้างนี้ก็เหมือนกัน มันจะลำบากนิดนึง ข้างนี้เราจะใช้วิธีการแบบชุบอย่างนี้ เราก็ใช้กระจกดูนะครับ พอข้างหลังได้นะเราก็มาเก็บส่วนที่เหลือนะครับ ซึ่งจะเริ่มจากตรงช่วงนี้ก่อน เราก็จับมาสักช่อหนึ่ง แล้วเราก็ตัดเลยครับ เล็มนิดเดียว เห็นไหม นิดเดียว เห็นไหม เพราะว่าพอเราตัดข้างหลังไปอ่ะ มันจะมีผมที่เป็นแนวเราตัดไว้ แล้วผมที่ยังไม่ได้ตัดมันก็จะเข้ามาแบบนี้ เราก็แค่เล็ม นี่ นี่แค่นี้เอง เราก็ค่อยๆหวีไปทีละนิด เอาผมตรงช่วงนี้นะครับ ค่อยๆเข้าไปทีละนิด มันจะได้เห็นแนวผมเก่าที่เราตัดไว้ด้วย พอเล็มปลายผมเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บตรงช่วงด้านข้างนี้นิดนึง โดยการที่เราทำผมให้มันเปียกนะครับ วิธีการตัดก็คือหวีเฉียงออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็วัดแนวว่าเราจะเอาผมความยาวประมาณไหน ตัดเฉียงไปทางด้านหลัง แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไล่ไป มันจะมีแนวผมเก่าอยู่นะครับ ที่เราตัดไว้เมื่อกี้ แล้วก็ ค่อยๆไล่ขึ้นไป มันก็จะได้ประมาณนี้ พอตัดเสร็จแล้วก็ลองแสกไปทั้งสองข้างดูนะครับ ว่ามันมีส่วนไหนที่แบบเลยบ้างไหมอะไรเงี้ย แล้วเราก็ค่อยๆเล็มเอา เสร็จแล้วเราก็ดูผมด้านหน้านิดนึง ถ้าเราคิดว่ามันยาวไปนิดนึงนะครับ เราก็เล็มออกหน่อยเดียว อย่าลืมนะเวลาแบบผมแห้งอะผมมันจะสั้นกว่าที่เราตัดไว้ตอนผมเปียก โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้กรรไกรซอยซอยตรงช่วงด้านหลังนะครับแอบเบาๆ ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนเก็บกรอบผมนะครับ ก็คือของผมจะเก็บตรงช่วงกรอบหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็จอย พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็กันด้านหลัง สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ใช้กรรไกรเล็มบริเวณตรงช่วงนี้ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะ แต่มันยังไม่เห็นทรงใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตไปสระผม แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็เดี๋ยวจะเป่าหัวให้ดูนะครับ ว่าทรงแบบ finish look นะครับ มันเป็นแบบไหนนะครับ โอเคหรือเปล่านะครับ โอเคครับทุกคน อันนี้ก็เป็น finish look นะครับ ที่ได้หลังจากที่เราตัดผมไปนะครับ ส่วนตัวถือว่าฝีมือยังค่อนข้างดีอยู่นะครับ ก็ ค่อนข้างพอใจ ในโดยรวมด้านหน้าและด้านข้างนะครับ ส่วนด้านหลังอันนี้ไม่แน่ใจไม่รู้เป็นไง ด้านหลังเป็นไงไม่รู้ผมไม่รู้ไง แต่ก็คิดว่าน่าจะมีแหว่งบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าดูโดยรวมจากด้านหน้าคือโอเคมากๆนะครับ ก็ฝีมือของผมก็ยังถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ การตัดผมครั้งนี้นะครับ ใช้เวลาไปประมาณประมาณชั่วโมงนึงนะประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่านั่นแหละประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าไปตัดร้านก็น่าจะประมาณ ยี่สิบนาทีก็น่าจะเสร็จแล้ว <laughs> แล้วก็ไม่แหว่งด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ใครที่มีอะไรสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ